หลวงพ่อก็คงดีใจฮ่ารอดแล้วกู หลักฐานไม่มีแล้วกูสบายแล้วมึงไม่มีทางแบล็กเมย์กูได้ที่ไหนได้เปล่าจ้าอีผู้หญิงทำการย้าย account ถ่ายโอนข้อมูลไปใน iPhone อีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือโทรศัพท์ที่ทุบก็เป็นโทรศัพท์ที่ไม่ได้มีข้อมูล <laughs> เหี้ยมาก โอ๊ยเหนื่อยได้รับสลับร่างงงมาก งงมาก <laughs> เออ งงมาก มันจะไปโง่ทำไมล่ะมันจะไปโง่ให้ทุบข้อมูลทิ้งทำไมล่ะในเมื่อมันกินได้เรื่อยๆผู้หญิงมันจะโง่เลย อีผู้หญิงนี่ก็แสบนะเอาจริงๆนะอีอรัญญวันเนี่ยมันก็ตัวแสบนะ อีอรัญญวันนี่มันก็ตัวแสบนะ มันก็ตัวแสบ มันก็ตัวแสบ อืม เออแต่ว่าคนที่น่าอ่ะถ้าไม่มองมุมเรื่องของการแบบยักยอกเงินหรือว่าอะไรนะตาแย้มน่าสงสารสุด ตาแย้มเป็นแค่อ่ะพูดตรงๆนะพูดเป็นเป็นแค่คนแก่คนหนึ่ง เป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่บังเอิญบวชนาน อ่าอยู่วัดดังมีตำแหน่งมีเงินทองแต่ไม่ได้มีศีลนะไม่ได้มีศีลมีธรรมไม่มีเพราะถ้ามีศีลมีธรรมจะไม่เป็นแบบนี้ แต่บังเอิญว่าเป็นพระแก่ซื่อๆคนหนึ่งที่บวชมานานไต่เต้ามานานมีตำแหน่งมีการปกครองอยู่วัดดังมีเงินมีทองมีเงินแต่ว่าโง่อ่ะพูดตรงๆมีเงินแต่ว่าโง่ซื่อบื้อ ก็ไม่เลยไม่ทันเหลี่ยมอีอันนี้อีผู้หญิงอีอรัญญวันนี่ อีอรัญญวันก็โชคดี อีอวันอีอรัญญวันก็โชคดีที่ดันมาเจอกับตาแย้ม อรัญญวันก็เลย หลอกตาแย้มซะหมดตัวเลยทีเดียว นะคะเอออะเนี่ยพูดตรงๆอะสรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆ เออตาแย้มก็เป็นพระแก่ๆรูปหนึ่ง ที่บังเอิญดันอยู่วัดดัง ที่มันมีแหล่งรายได้มีเงินมีทองเยอะ อืม อีอรัญญวันนี่ก็โชคดีเพราะแปลว่าเป็นอดีตนักเรียนที่อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัด แล้วก็ดันไปเจอตาแย้มตอนตาแย้มไปแจกทุนการศึกษา แล้วตาแย้มนี่ก็คงแบบ ตาแย้มนี่ก็คงแบบนิดๆอ่ะเห็นนักเรียนสาวๆสวยๆก็เอ่อถ้านักเรียนคนไหนเดือดร้อนอะไรใดๆก็ บอกอาตมาได้นะมาพบได้ตลอดเลยมาพบหลวงพ่อนะลูก เออถ้าหนูเดือดร้อนนะการเงินมีปัญหาใส่นักชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก <laughs> อีอีอรัญญวันก็โอโอเคได้ค่ะโอเค number one ได้ค่ะโอเค การเงินมีปัญหาเอ้ามันต้นเรื่องมันอย่างนี้เลยอันนี้อ่ะพูดแบบอ่าเล่าข่าวแบบกระเทยนิดนึงก็คือ ใส่ไข่นิดหน่อยแต่ว่าโครงสร้างเรื่องมันเป็นแบบนี้เลยคือตาแย้มไปแจกทุนที่โรงเรียน แล้วก็ได้มีการพูดอ่า มีการพูดเปิดช่องไว้ว่าการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาหลวงพ่อนะลูก อีอรัญญวันก็เลยอีอรัญญวันก็เลยได้ทีจำได้ว่าตาแย้มเคยพูดแบบนี้ อีอรัญญวันนี่ก็คงเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินเก่งเอาตัว ใช้เงินเก่งเอาเรื่องเลยเหมือนกันอะ แรกๆก็ไป แรกๆก็ไปอะไปหาตาแย้มแรกๆก็ไม่ได้ไม่ครั้งแรกไม่ใช่สี่สิบล้านนะฟังเมื่อวานที่ตำรวจพูดสี่ห้าหมื่น แรกๆก็เอาแค่สี่ห้าหมื่นพอสี่ห้าหมื่นปุ๊บไปขออ่าเริ่มและอีอรัญญวันนี่ก็รู้แล้วว่าตะพะเนี่ยไม่คือคนมันดูคนกันออกนะ จริงธาตุย่อมเข้ากันโดยธาตุศีลย่อมเสมอกันโดยศีลอันนี้ที่พระพุทธเจ้าพูดไว้เป็นเรื่องจริงเลยคือคนมันดูกันออกอะเข้าใจไหมไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ตาแย้มก็รู้ว่าอีอรัญญวันต้องการสิ่งใด อีอรัญญวันก็รู้ว่าตาแย้มต้องการอันใดเออไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ จริง ก็คือต่างคนก็ต่างรู้ไงกูก็รู้ว่าเออ เออถ้าสมมติเป็นอีอรัญญวันน่ะฉันก็รู้นะคะว่าหลวงพ่อต้องการอะไรเฮ้ย หลวงพ่อก็รู้ว่าโยมต้องการอะไร <laughs> ก็ไก่เห็นตีนงูงูก็เห็นงมไก่อ่ะทุกสองคนก็สมประสงค์สมประโยชน์กันนะคะไม่มีใครดีใครเลวไปขวากกันระหว่างสองคนนี้ก็สมประโยชน์กัน เออพอเริ่มเข้าหาบ่อยๆก็ นำไปสู่อะไรการแลกเบอร์แลกไลน์กัน แลกเบอร์แลกไลน์พูดคุยส่วนตัวอีอรัญญวันนี้ก็เดือดร้อนทุกอาทิตย์ อีอรัญญวันนี้ก็มีเรื่องให้เดือดร้อนทุกอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องเข้าหาตาแย้มทุกอาทิตย์ อ่ะก็เริ่มนำมาซึ่งความสนิทสนมกัน เออสนิทสนมกัน พอสนิทสนมกันปุ๊บก็นั่นแหละคุณเอ๋ยมันก็ มานำไปสู่การของการ ทำเรื่องที่เป็นเรื่องของการ ไม่เหมาะสมใดๆเกิดขึ้น อ่ะก็จบไปนี่ อ่ะแค่นี้แหละ <laughs> ถ้าอย่างถ้าอย่างป้าชื่นเนี่ยไม่ได้หรอกป้าชื่นไปหาตาแย้มจะบอกว่าโอ้อาตมาไม่มี อาตมาไม่มีอาตมาไม่มีโยมโยมไม่ใช่เทสอาตมานะ อาตมาต้องเป็นนักศึกษาสาวเท่านั้น นะโยมชื่นโยมแก่เกินไปแล้วอาตมาไม่ต้องการนะ อืม <laughs> โยมชื่นไม่ไม่ไม่ได้โยมชื่นไม่ได้แล้วโยมชื่นไม่ใช่เทสอาตมานะ <laughs> เออแต่ว่าถ้าโยมชื่นมีหลานสาวโยมชื่นก็ พามาหาอาตมาได้นะแต่ถ้าของแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นโยมชื่นอาตมาก็ขอ พักก่อนนะอืมแต่ถ้าโยมชื่นมีหลานก็ พาหลานสาวมานะเดี๋ยวอาตมาจะ ช่วยทุนการศึกษาให้นะคะ โอ๊ยเหนื่อย มีแต่เรื่องให้ปวดหัวทุกวัน ไป ทุกคนไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อของเดี๋ยวจะไปไลฟ์เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่จะขายทุเรียนรอเลยอะเรื่องนี้คุยกันแค่นี้พอ ห้าพัน คนกดติดตามก่อน กดติดตามหรือยังกดติดตาม กดติดตามก่อนเร็วๆ ห้าพัน คนกดติดตามยัง กดติดตามเดี๋ยวนี้เลย กดติดตามเลยเร็วๆโอเคกดติดตามนะจะลงไลฟ์แล้ว กดติดตาม creator ก่อนเดี๋ยวทุกคน แป๊บหนึ่งห้านาทีกดติดตามกดติดตามเดี๋ยวนี้ ห้าพัน คนกดติดตาม กดติดตามคนเดี๋ยวนี้เลยติดตาม creator ไลฟ์เลยเดี๋ยวเจอกัน หนึ่งทุ่มไลฟ์ขายทุเรียนเจอกันเจอกัน หนึ่งทุ่มไลฟ์ขายทุเรียนค่ะเจอกันโอเคซ้ำนี่ นะซ้ำนี่แหละนะชีวิตของกระเทยเฒ่า แต่เปลี่ยนใหม่ถ้าเป็นถ้าเป็นตาแย้มร้องก็ซ้ำนี่ละเนาะชีวิตของ พระเฒ่า <laughs> โอเคแค่นี้ค่ะไปแล้วแค่นี้แหละ เออ